สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราศาสตร์นานาชาติโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายกับรายการคุยเฟื่องเรื่องโหรานะคะโดยมีดิฉันอาจารย์วีรนุช ฟักประภัยเป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับวันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวสารของสมาคมที่จะเปิดสอนเอ่อในเดือนสิงหาแล้วก็เดือนกันยานะคะสมาคมของเราตั้งอยู่ที่ ริมคลองผดุงกรุงเกษมนะคะใกล้ๆตลาดนางเลิ้งใกล้ๆทำเนียบรัฐบาลเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ที่สมาคมตอนนี้ก็เปิดเต็มรูปแบบแล้วนะคะทั้งมาเรียน onsite แล้วก็มาเรียนออนไลน์แล้วก็อยากจะกล่าวฝากข่าวว่าท่านอาจารย์พิญโยท่านก็เปิดสอนฟรีนะคะสอนโหราศาสตร์ฟรี ติดตามได้ในเพจของอาจารย์พิญโยนะคะแล้วก็จะมีเรื่องราวของโหราศาสตร์มากมายก่ายกองและวันนี้อาจารย์นีรุตเองเนี่ยก็จะมานำเสนอว่าในเดือนสิงหาคมที่จะเปิดใหม่เนี่ยนะคะที่จะถึงเนี้ย มีวิชาอะไรที่เปิดสอนบ้าง ถ้าเริ่มจากวันเสาร์นะคะถ้าเริ่มจากวันเสาร์นี่ที่เห็นมีก็จะมีอาจารย์เอ่ออาจารย์สิทธานะคะอาจารย์สิทธาเนี่ยเปิดมาตั้งแต่มิถุนาและปรับสูตรสี่เดือน แล้วก็มีเลิกเลิกยามจีน เต่งกง สาหะ หกสิบสี่ข่ายอาจารย์นันทนานะคะอาจารย์นันทนาเนี่ยค่อนข้างมีความรู้ความสามารถในเรื่องของคำว่าดวงจีนและศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย แล้วก็มีเลขเอ่อเลขเจ็ดตัวสี่ฐานเลขเจ็ดตัวสี่ฐานเลขศาสตร์นะคะอาจารย์ปานปุญญาเปิดวันที่หกสิงหาคมนะคะ ใครสนใจที่จะเรียนกับอาจารย์ปานก็ท่านก็มีฝีไม้ลายมือในเรื่องของวิชาเลขเจ็ดตัวอีกคนหนึ่ง วันเสาร์ของมาก็จะมีโหราศาสตร์ โหราศาสตร์ไทยโดยอาจารย์ณรงค์สังเภานะคะเปิดวันที่หกเมษายนเหมือนกัน แล้วก็จะมีโหราศาสตร์ไทยอายุจรวัยจรอาจารย์คมเดชเทียนปรีชาอันนี้จะไปเปิดวันที่สามกันยานะคะข่าวสารสมาคมวันนี้จะแจ้งเดือนสิงหาและเดือนกันยายน แล้วก็มีไพ่ยิปซีพลังจิตโดยอาจารย์แอดหรืออาจารย์ปทุมมานนะคะทีปสิริเนี่ยเปิดมาตั้งแต่มิถุนายนแล้วนะคะเลขเจ็ดตัวเก้าฐานเลขศาสตร์อาจารย์ปทุมมานเท่ากับอาจารย์แอดเนี่ยสอนอยู่สองวิชาที่รู้ๆก็คือ ไพ่ยิปซีพลังจิตเลขเจ็ดตัวเก้าฐาน และยังมีอีกอีกวิชาหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือโหราศาสตร์พม่าประยุกต์สอนโดยอาจารย์นิพานะคะวิชัยรักษ์วิชานี้ถือว่าเป็นวิชาโบราณและอาจารย์นิพาก็เป็นอาจารย์เก่าของสมาคมมีความรู้ความสามารถนะในเรื่องของคำว่าโหราศาสตร์พม่าประยุกต์นะคะอาจารย์นิพาวิชัยรักษ์ มีอีกอีกรอบหนึ่งก็จะมีเดือนมิถุนายนเปิดไปแล้วแต่ก็ยังตามทันนะคะวิชาลายมืออาจารย์สุขศรีวงศ์นุช แล้วก็อาจารย์สุขศรีสอนอยู่สองวิชานะคะสอนเอ่อลายมือแล้วก็สอนเลขเจ็ดตัวสี่ฐานคัมภีร์มหาสัตตเลขมหาทักษาตรงแล้วอาจารย์สุขศรีท่านสอนอยู่สองวิชานะคะสองวิชาคือลายมือแล้วก็เลขเจ็ดตัวสี่ฐานคัมภีร์สัตตเลข มหาทักษา ในเรื่องของพิธีกรรมซึ่งจริงๆแล้วก็เปิดมาตั้งแต่พฤษภาละก็มีอาจารย์ธานีพันธ์ วิชาอักขระเลขยันต์ชั้นกลางอาจารย์ปทุมมาหรืออาจารย์แอดนะคะ นวมหาเทียนทิพย์มงคลก็อาจจะเรื่องเกี่ยวกับการปั้นปั้นเทียนฟั่นเทียนปั้นเทียนหรือทำเทียนมงคลเนี่ยนะใครสนใจในเรื่องของคำว่าสายมูนะคะโอเควิชาอักขระเลขยันต์นะคะเขียนยันต์ปิดทองลงทองฟั่นเทียนก็มาเรียนกับอาจารย์แอดหรืออาจารย์ อาจารย์ปทุมมาก็เป็นครูที่สอนอยู่ที่นี่มานานนะคะก็มีความรู้ความสามารถค่อนข้างเยอะนี่คือเกิดผลเปิดสอนวันเสาร์นะคะ แล้วมีเลขเจ็ดตัวเก้าฐานประยุกต์พยากรณ์อาจารย์ศิวพร เปิดอยู่นะคะ มีโหราศาสตร์ภารตะอาจารย์พันกฤษ เปิดมาตั้งแต่สองเมษายนอาจารย์ท่านนี้สอนทั้ง onsite และก็สอนทั้งออนไลน์ค่ะ มีโหราศาสตร์ไทยอีกวิชาหนึ่งคราวนี้เป็นอาจารย์ปริยาเกตแก้วเปิดหกสิงหาคมนะคะหลักสูตรห้าเดือนอันนี้สอนออนไลน์อย่างเดียวไม่ onsite นะคะ แล้วก็วันวันเสาร์ บ่ายสองครึ่งถึงสิบเจ็ดโหราปริทัศน์ทุกวันเสาร์โดยอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญนะคะ หลักสูตรหกเดือน เห็นบอกว่าเขียนว่าฟรี ทั้งทั้งอะไรนะเรียกว่าอะไรน่าจะเข้ามาเรียนที่สมาคมได้แล้วก็เรียนออนไลน์หรือดูทางผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะหรือไลน์กลุ่มของอาจารย์พิญโยนะคะโหราศาสตร์ปริทัศน์ทุกวันเสาร์โดยดรพิญโยพงษ์เจริญเป็นวิทยากรหลักสูตรหกเดือน จงเว็บว่าฟรีเอ๊ะน่าสนใจนะอาจารย์นีรุตเองก็ไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลย นี่คือวิชาที่เปิดสอนที่สมาคมนะคะนั่นคือวันเสาร์แล้วก็จะแนะนำอีกวันหนึ่งก็คือวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันที่ทุกคนได้หยุดงานทุกคนอยากเรียนออนไลน์หรือเรียน onsite ก็มาเรียนได้ มีโหราศาสตร์ยูนิเนียนอาจารย์ธนกรนะคะเปิดเจ็ดสิงหาคมหลักสูตรแค่สามเดือนเองค่ะหลักสูตรสั้นๆนะคะสามเดือนเรียนที่ onsite ที่สมาคมหรือเรียนออนไลน์คู่กันได้เลยนะคะ แล้วก็มีวิชาเลขเจ็ดตัวสี่ฐานทักษะพยากรณ์อาจารย์นัชชาอาจารย์รักษาเปิดเจ็ดสิงหาคมนะคะหลักสูตรสามเดือนอันนี้ onsite ต้องมาเรียนที่สมาคมอย่างเดียวนะคะ แล้วก็มีโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นอาจารย์สมชัย ขาวเศษเปิดห้ามิถุนายนอันนี้เปิดมาหนึ่งเดือนแล้ว อันนี้ออนไลน์อย่างเดียวนะคะสนใจก็ลองติดต่อมาที่สมาคมบางคนก็บอกปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ยุคโควิดมาการเรียนออนไลน์ได้รับความนิยมมากเลยเพราะหลายคนยังไม่อยากมาเจอกัน สองบางทีคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศการเรียนออนไลน์ก็จะทำให้เกิดการได้มีโอกาสได้เรียนนะคะ แล้วก็มีอีกวิชาหนึ่งเนี่ยเขาบอกเลขศาสตร์เบอร์มงคลอาจารย์พักดวงกมลพรเปิดเจ็ดสิงหาคมนะคะหลักสูตรแค่สอนสองเดือนเรียนทั้งออนไลน์และ onsite นะคะ ต่อไปอีกวิชาหนึ่งที่เปิดสอนก็คืออาจารย์โหราศาสตร์โหราศาสตร์พยากรณ์อาจารย์กันดาศรีอนันต์เปิดเปิดมาแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะเปิดมาตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยาตุลาสี่เดือน เรียนทั้งในห้องแล้วก็เรียนทั้งออนไลน์ อีกวิชาหนึ่งที่เปิดในวันอาทิตย์ก็คือดวงจีนฮวงจุ้ย ประยุกต์ชั้นสูง ดวงจีนพื้นฐานฮวงจุ้ยพื้นฐานอาจารย์อนันทนาคนเดียวเลยนะคะเปิดมาแล้วแล้วดวงเนี้ยเขาบอกอาจารย์นันทนาตั้งแต่ยุคโควิดมาสองปีนี้ท่านจะสอนออนไลน์อย่างเดียวท่านยังไม่ได้มาที่สมาคมเลยท่านน่าจะสะดวกอยู่ที่บ้านมากกว่าไม่มาที่สมาคมละนะคะ ดวงจีนฮวงจุ้ยอาจารย์นันทนาถือว่ามีฝีมืออีกท่านหนึ่งนะคะ พิธีกรรมโบราณสักกะเทวาอาจารย์พักดวงกมลพร เปิดตาสามหลักสูตรสามเดือนกรกฎาสิงหากันยาอันนี้เรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็มี วิชาทักษะทักษะมาพูดภาคเบญจสิริอาจารย์พรหมพรหมวสุวัฒน์ ก็ถือว่าอาจารย์พรหมพรหมก็เป็นอาจารย์ท่านหนึ่งที่ ในเรื่องของคำว่าพี่เรื่องของคำว่าทักษะมหายุคถือว่ามีฝีไม้ลายมือในยุคสมัยตอนที่โควิดไม่มาเวลาที่ท่านเปิดสอนเนี่ยเราก็เห็นว่ามีนักเรียนเรียนค่อนข้างเยอะ เดือนเอ่อเขาเปิดมาตั้งแต่มิถุนากรกฎาสิงหาหลักสูตรของท่านเยอะหน่อยนึงนะคะหลักสูตรถึงแปดเดือน เรียนออนไซต์อย่างเดียวก็คือต้องมาเรียนที่สมาคมนะคะในวันอาทิตย์ ต่อไปก็วิชาฮวงจุ้ยอาจารย์พันกิจบุญสิทธิ์เปิดสี่กันยายนทั้งออนไลน์และ onsite มีวิอีกหนึ่งวิชาคือเลขเจ็ดตัวเก้าฐานทักษามหาพูดอาจารย์อภิสร เปิดเจ็ดสิงหาคมหลักสูตรสี่เดือนนะคะ onsite อย่างเดียวไม่มีออนไลน์ แล้วคราวนี้ก็มีเรื่องของอาจารย์นีรนุชนะอาจารย์นีรนุชนี่ก็จะเปิดตามตารางเราจะเปิดกันเดือนกันยายนเพราะว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นเดือนที่อาจารย์จะปิดคอร์สนักเรียนประจำอยู่นะคะกันยายนก็จะเปิดหลักสูตรไพ่ยิปซีจักรราศีสอนโดยอาจารย์นีรนุชนะคะ ทั้งพื้นฐานแล้วก็ภาค advance หรือภาคพยากรณ์หลักสูตรสี่เดือนนะคะเปิดกันยายนนี้ค่ะวันที่สี่กันยายนสองห้าหกห้านะคะ วิชาต่อไปที่เปิดก็คือยามอัตการชั้นสาย ชั้นชั้นฉาย อาจารย์ชัยเจริญอาจารย์ชายเจริญอักขระเลขยันต์โบราณอาจารย์ชายเจริญเปิดเจ็ดสิงหาคมนะคะสรุปว่าที่สมาคมเราตอนนี้มีวิชาอักขระเลขยันต์มีครูบาอาจารย์หลายท่านนะคะก็อาจจะตามกระแสช่วงนี้เขาบอกว่าสายมูกำลังมาแรงหลายคนก็อยากจะรู้ว่าโอเคการประกอบพิธีกรรมการเขียนยันต์หรือเรื่องตัวเลขอักขระเนี่ยเป็นยังไง ถ้าสนใจนะคะสมาคมเรามีครูหลายท่านที่เก่งๆอาจารย์ชายเจริญจะเก่งเรื่องพิธีกรรมโบราณตอนนี้ท่านก็มาสอนอักขระเลขยันต์โบราณด้วยก็น่าสนใจอยู่นะคะเรียน onsite อย่างเดียวนะคะไม่มีเรียนออนไลน์ ต่อไปมีอักขระเลขยันต์โบราณอาจารย์พีรวัตรศรีสง่าเปิดสามกรกฎาคมเปิดมาแล้วนะคะ หลักสูตรสามเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาเปิดทั้งออนไลน์และ onsite ก็ยังได้อยู่นะคะอักขระเลขยันต์โบราณอีกเหมือนกัน อาจารย์อีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์โหราศาสตร์โหราศาสตร์ ไทยระบบเรือนธาตุอาจารย์นักการมีสูตรเปิดมาแล้วนะคะตั้งแต่กรกฎาคมหลักสูตรแค่สี่เดือนแล้วเราก็เปิดกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาของอาจารย์นักกันนะคะ onsite อย่างเดียววันอาทิตย์นะคะ แล้วก็มีอีกวิชาหนึ่งไพ่ออราเคิลทำดีสมหวัง อาจารย์วันอาจารย์วันพรรษาเปิดเจ็ดพฤษภาสองเดือน เปิดมาตั้งแต่พฤษภามิถุนาเอ้ยก็น่าจะจบไปแล้วนะคะ มิพฤษภามิถุนาจบไปแล้วจบไปแล้วนะคะอาจารย์ท่านนี้ คราวนี้ก็ อย่างที่บอกนะคะหลายคนถ้าอยากจะมาเรียนอยากเรียนรู้ในสมาคมของเราเนี่ย มีวิชาต่างๆเกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยมากมายเลยทำให้เราเราอยากเรียนอะไรวิชาโหราศาสตร์หรือการเป็นนักพยากรณ์จะเรียนรู้เพื่อตัวเองเรียนรู้เพื่อครอบครัวหรือเรียนรู้เพื่อไปทำอาชีพถือว่าเป็นหนึ่งวิชาอาชีพที่ ไม่ตกเทรนนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนบ้านเมืองอยู่ในสถานการณ์ไหน หมอดูอาชีพยังทำมาหากินได้ตลอดเวลาอาชีพของคำว่านักพยากรณ์หรือหมอดูจะไม่มีคำว่าหยุดวันทำงานเราทำงานได้ทุกวันและได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็เป็นวิชาที่อาจจะให้คำว่าลงทุนน้อยแล้วก็เป็นอาชีพที่ไม่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจเขาบอกว่าเขาให้เรามีความสามารถเรามีความตั้งใจ เราไม่ต้องมีหน้าร้านนะคะเราไม่ต้องมีหน้าร้านเราไม่ต้องมีลูกน้องบริวารเราสามารถเป็นนักพยากรณ์หรือมีรายได้จากการเป็นหมอดูได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ และถ้าบางคนอาจจะมีความสามารถหรือมีพรสวรรค์พิเศษเรียนรู้จากการเป็นนักพยากรณ์ก่อนเป็นนักเรียนก่อนแล้วมาเป็นหมอดูจะเป็นหมอดูก็พัฒนาตัวเองไปเป็นครูบาอาจารย์ได้อีกเหมือนกันเป็นอาชีพที่ทำไปได้จากรุ่นสู่รุ่นเลยแล้วก็ถ้าเรามีความสามารถมากๆคุณงามความดีของเราเนี่ยในเรื่องของการเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นนักพยากรณ์เอาก็คำว่าครูบาอาจารย์ก่อน ครูบาอาจารย์ที่มีฝีไม้ลายมือเนี่ยนะถึงแม้ในวันหนึ่งท่านจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ในวงการโหรก็จะจารึกชื่อหรือทุกคนก็ยังจะคิดถึงว่าเอาอาจารย์ท่านนี้นะสอนวิชานี้มีความสามารถแบบนี้ มันเป็นมันเป็นอาชีพที่ทุกคนได้จดจำจากรุ่นสู่รุ่นจากยุคสู่ยุคเลยนะคะในเรื่องของการเป็นนักพยากรณ์หรือหมอดู ตัวอาจารย์นีนุชเองเนี่ยก็ไม่เคยคิดว่าจะเข้ามาสู่วงการโหรได้ได้ลึกและนานขนาดนี้พอเข้ามาอยู่นานๆเข้าก็เลยทำให้รู้ว่าวิชานี้ก็ขอบคุณต้องบอกว่ากราบและขอบคุณกับวิชานี้ที่ทำให้อาจารย์เองเนี่ยเลือกไม่ผิดที่จะเลือกอาชีพในยุคยุคหนึ่งที่ตัวเองล้มเหลวในเรื่องงานเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เลือกวิชาโหราศาสตร์เลือกวิชาไพ่ยิปซีนะคะตัวอาจารย์เองเนี่ยเรียนวิชาโหราศาสตร์ เอ่อเลือกไพ่ยิปซีเลือกโหราศาสตร์ไทยตอนเรียนใหม่ๆหลังจากนั้นก็จะเรียนวิชาเลขเจ็ดตัวจะเรียนลายมือจะเรียนโหเฮง จะเรียน เรียนทุกอย่างแทบจะทุกวิชาในตลาดนัดวิชาจะมีน่าจะมีวิชาฮวงจุ้ยวิชาเดียวที่อาจารย์นีนุชไม่ได้เรียน เรียนแทบจะทุกแขนงวิชาแล้ววันหนึ่งก็สามารถมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของอะไรอะในเรื่องของการทำมาหากินเป็นหมอดูปกติพัฒนาตัวเองมาเป็นครูปัจจุบันเนี่ยอาจารย์นีนุชก็ถือว่าประสบความสำเร็จกับอาชีพของตัวเองการเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์เนี่ย มีลูกศิษย์ลูกหาค่อนข้างเยอะกับไพ่ยิปซีระบบจักรราศีกับวิชาเลขเจ็ดตัวกับวิชาทักษะนะคะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนำวิชาชีพที่อาจารย์ถ่ายทอดหรือมาเรียนกับครูคนนี้ไปแล้วประกอบอาชีพประสบความสำเร็จเยอะเลย และในหลักสูตรของวิชาโหราศาสตร์บางทีเราไม่ได้มันไม่ได้มีว่าคนไทยเราสนใจที่จะเรียนอย่างรู้อย่างเดียว คนต่างชาติก็สนใจที่จะมาเรียนโหราศาสตร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นคนทางฝั่งยุโรปก็มาเป็นลูกศิษย์อาจารย์หลายคนอยู่เขาก็จะไปเปรียบเทียบกันว่าไอ้โหราศาสตร์เราโหราศาสตร์เขาจริงๆมันก็ใกล้เคียงกันแต่ทำไมการอ่านอ่านดวงการอ่านไพ่ของเราถึงไม่เหมือนคนอื่นนะคะการอ่านดวงการอ่านไพ่ของเราถึงไม่เหมือนคนอื่นอาจารย์ก็เลยอยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะสนใจวิชาใดๆในคำว่า โหราศาสตร์ทุกแขนงให้มาเรียนได้ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายขอให้เน้นนะคะเทปที่ออกนี้คือสาขาป้อมปราบศัตรูพ่ายถามว่าโครงการตั้งอยู่ที่ไหนโรงเรียนตั้งอยู่ที่ไหนโรงเรียนตั้งอยู่ริมคลองริมถนนพดุง ถนนท่านน่าจะถนนเรียกถนนพดุงกรุงเกษมนะคะริมคลองพดุงกรุงเกษมเลยใกล้สี่แยกเทวกรรมใกล้ตลาดนางเลิ้ง ใกล้สนามม้านางเลิ้งเก่าเดี๋ยวนี้สนามม้าก็ไม่มีแล้วหาไม่ยากถ้าคนที่บอกเทคโนโลยีมีก็เอ่อคีย์ไปใน Google นะคะหรือบางคนก็อาจจะโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง นะคะ วันนี้อาจารย์เทปนี้ก็จะขอ แนะนำวิชาที่เรียนรู้เกี่ยวไปบ้างวันเสาร์และวันอาทิตย์ แล้วเดี๋ยวเทปต่อไปอาจารย์จะมาแนะนำตัวอาจารย์เองเลยว่าทำไมต้องเป็นไพ่ยิปซีในระบบจักรราศีเท่านั้นสำหรับอาจารย์ แล้วทำไมอาจารย์ประสบความสำเร็จมากนะคะ ก็ฝากท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยเพื่อเป็นฝันกำลังใจ ที่อาจารย์เองจะได้มีกำลังใจหรือมีพลังที่จะมามาอะไรมาจัดรายการนำเอ่อชี้แนะชี้นำหรือเอาข่าวสารของสมาคมมาแจ้งให้ท่านผู้ชมนะคะสำหรับเทปนี้อาจารย์ก็ขอลาไปก่อนและขอให้ตามเทปสองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ